สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับช่องรักเลข ชาแนล ก็คลิปนี้ ก็จะมาลงสูตรเด่นล่างนะคะ จะทำเป็น จับคู่ชุดนะคะ เป็น6ชุดตรงล่าง ก็จะมีหลักสิบที่ 2ตัว แล้วก็หลักหน่วย4ตัว แต่ก็จะตัดให้เหลือ3ตัวนะคะ เพราะมันเป็นสูตรนะคะ ลองมาจับชุดรวมกัน ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็มีหลุด ก่อนหน้าที่จะลงคลิปนี้นะ ก่อนหน้าที่จะลง สูตรนี้นะ ก็เข้านะคะ ออก83ใช่ไหมคะ แต่หลักสิบ ไม่เข้านะ มาเข้าหลักหน่วยนะ เป็น3แล้วก็แต่ย้อนขึ้นไปจาก83ขึ้นไป 4-5 งวดก็เข้านะคะ2ชุดนี้เข้า เพื่อนๆลองทำดูนะ แต่ยกตัวอย่างมาแค่5งวดนะ1 2 3 4 5นะคะ6นะคะ6งวด แล้วก็งวดที่จะกำลังจะออกนะคะ ลองมาดูกันนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะชอบแบบจับชุดแล้วก็ นำไปเล่นไปแทงง่ายๆตามนี้นะคะ ตรงๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลับเพราะว่าเน้นที่หลักสิบก็คือหลักสิบหน่วยก็คือหน่วยนะคะ ก็6ชุดนี้ ล่างตรงๆ ก็ไม่เยอะนะ ถ้าเพื่อนมีตัวดับตัวไหนแม่นๆก็ดับออกไปก็จะเหลือ ไม่กี่ชุดนะ ไม่ต้องกลับนะคะ ก็ มาดูนะคะ งวดที่ออก75นะคะ สูตรหลักสิบบนก็ ใช้หลักหมื่นนะหมื่น นี่นะคะ2บวก9บวก8 2ครั้ง นี่เป็น9บวก2เป็น1 1บวก6 8 2ครั้งเป็น6เป็น7 7บวก3เป็น0 0บวก6เป็น6 6บวก0ก็เป็น0แล้วก็บวกได้1คงที่นะคะเป็น7 7เดินหน้าไปอีก2แต้มก็คือบวกไปอีก2แต้มนะ7ได้เด่น7กับ9นะคะเป็นหลัก10ต่อไปหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยก็ใช้ หลักพันนะคะบวกหน่วยล่าง หลักพันคือ9บวกหน่วยล่างคือ3 9บวก3ได้12ก็ใส่ตรงนี้เลย2 2ก็เดินหน้ามาเป็น2 3 4 5นะคะ แต่งวดนี้แอดดับที่3นะตัด3ทิ้ง ก็จะเหลือแค่หลักหน่วยคือ2 4 5นะคะ ก็จับชุดได้72 74 75 72 74 75นะคะแล้วก็92 94 95นะคะ เลขออก75ก็ถูกนะคะที่75ตรงๆนะคะไม่ต้องตัด มันจะผิดก็ให้มันผิดไปเลยเอาแค่ตามสูตรนี้ไปเลยนะคะ ถูก75นะคะอันนี้ถือถูก เข้าชุดนี้ ต่อไปหลัก10นะคะ4บวก3เป็น7 7บวก2ครั้งนี้เป็น4 4กับ7เป็น11 11บวก5เป็น6 6บวก6เป็น2 2บวกอีก2เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5นะคะได้5บวกเดินหน้าไปอีก2แต้มเป็น5กับ7นะคะเด่นหลัก10ได้5กับ7หลักหน่วยก็ใช้หลักพันคือ3บวกด้วย5หลักหน่วยล่างนะคะ3บวกหน่วยล่าง5เป็น8ก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ8 9 0 1วันนี้แอดดับที่8นะคะ ได้9 0 1เป็นหลักหน่วยนะคะก็จับคู่ได้59 50 51นะคะ79 70 71เลขออกที่50นะคะ ก็ถูกที่50ตรงๆนะคะล่าง ต่อไปงวดนี้นะคะ หลัก10 4บวก8เป็น12 5 2ครั้งเป็น0 0ก็ได้0อันนี้ก็ได้2เหมือนเดิมนะคะ2บวก2เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9ก็ได้เด่น9บวกไปอีก2แต้มเป็น9กับ1นะคะเด่นหลัก10หลักหน่วยก็ได้4บวก0นะคะ เท่ากับ4 4ก็เดินหน้าไป4 5 6 7นะคะ วันนี้อันดับ4 5 6 7ระดับที่6นะคะ6หลักหน่วยนะคะ ก็คือชุดนี้ นี่นะเอาชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ดับที่6งวดต่อไปก็ดับที่9ที่3ที่6วันนี้ดับที่4นะคะเพื่อนๆ ดับก็จะได้เหลือน้อยชุดจับชุดจะได้ไม่เยอะนะคะ ก็จับชุดกันได้9 4 9 5 9 7นะคะ ก็จะได้9 4 95 97 14 15 17เลขออกล่างนะ15ก็ถูกที่15นะคะ15ล่าง ต่อไปหลัก10งวดนี้นะคะหลัก10 1บวก3เป็น4 1บวก3เป็น4 1บวก1 2ครั้งก็เป็น2เป็น6นะคะ4กับ2เป็น6 6บวก5เป็น11 11บวก6ก็เป็น7นะ7บวกอีก9เป็น6 6บวก1คงที่เป็น7เท่ากับหลัก10ได้เด่น7บวกไปอีก2แต้มเป็น7กับ9นะคะ หลักหน่วยก็จะได้หลักพัน3บวกด้วยหน่วยล่าง5เป็น8นะคะ ก็8 9 0 1วันนี้อันดับ9นะที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะอันดับ9ก็จะเหลือหลักหน่วยคือ8 0 1นะคะก็จับ เป็น7 8 7 0 7 1นะคะ7 8 7 0 7 1นะคะ98 90 91เลขออกอะไรคะ1เมื่อกี้ออก15เลขออก70นะวันนี้ นะคะก็ถูกที่70นะ ก็เหลือแค่6ชุดเองเพื่อนๆติดเอาไว้ งวดนี้ไม่เข้างวดหน้าเข้าก็ยังคุ้มอยู่นะคะ ถ้าเล่นไม่ต้องเล่นมากเล่นพอสนุกนะ หาค่ากับข้าวหาค่าอะไรก็ว่ากันไป นะคะ หวยนี่เล่นไม่ได้รวยนะสมัยก่อนนี้เล่นเยอะมาก วิ่งนี่แบบ หมื่นหมื่นหมื่น ถูกกินไปเยอะมากตอนนั้นยังคิดไม่เป็นเลยอ่ะ ตอนหลังเล่นจนคิดเป็นนะคะ มองปุ๊บก็ดูแล้วสูตรเดินยังไงยังไงนะ พอชอบคิดนะหลังจากนั้นก็คิดคิดคิดซื้อหนังสือหวยซื้ออะไรเยอะแยะมากมาย ก็หยุดเล่นไปพักหนึ่งหยุดเลยหยุดขาดไปเป็นหลายปีอยู่แล้วก็กลับมา ช่วงนั้นไม่ว่างไม่ได้สนใจ หรือเล่นจนหมดตัวก็ไม่แน่นะ กลับมา เราถนัดทางนี้ก็เลยลองมาลงให้เพื่อนๆนะคะ ลองดู เล่นพอประมาณนะอย่าเล่นเยอะหวยก็ ถ้าเราไม่โชคดีไม่มีดวงจริง บางทีเลขที่เราได้มาก็ไม่ถูกนะคะ ได้แล้วก็ต้องทำบุญด้วยนะ อยู่ที่บุญด้วยนะคะ คิดดีทำดีนะคะ ว่าต่อว่าเรื่องหวยไปเรื่องไหนก็ไม่ทราบนะเพื่อนๆ ต่อไป หลักสิบนะคะ1บวก3เป็น4 4บวก7 2ครั้งเป็น14เป็น8 8บวก3เป็น1 1บวก2เป็น3 3บวก1ของที่เป็น4นะคะได้เด่น4เดินหน้าไป2แต้มเป็น4กับ6นะคะ หลักหน่วยได้3บวก0ก็ใส่ไป3บวกกันได้3นะคะก็3 4 5 6นะคะ หลักหน่วยก็จะได้3 4 5 6อันนี้ดับอะไรนะเมื่อกี้ลืมไปละ3 4 5 6อันดับ3ตัด3ทิ้งไป ก็จะเหลือ หลักหน่วยแค่4 5 6นะคะ ก็จับกัน จับได้4 4 4 5 4 6จริงๆ4 4ตัดทิ้งไปนะ แล้วก็6 4 6 5 6 6ตัวเบิ้ลเนี่ยไม่ต้องใส่ได้นะ งวดนี้ยังไม่มาต่อไปอาจจะมานะอีก 2-3 งวดนี้ไม่แน่นะ เพราะหวยเบิ้ลงวดห่างไปหลายงวดแล้วไม่มานะคะ น่าจะมาได้แล้วเนาะ อันนี้ก็เข้าที่64นะ64ล่าง เลขออก64นะคะ วันนี้ออกที่08 ต่อไปนะคะ3 2บวก1เป็น3 6บวกกัน2ครั้งเป็น2 2บวก3เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก1เป็น0 0บวก3เป็น3แล้วก็บวกได้1คงที่เป็น4นะคะ ได้4กับ6อีกแล้วนะคะ แต่งวดนี้ผิดนะ ออก 08นะคะผิด แต่หลักหน่วยเข้านะคะ อาจจะทำให้ดู หลักหน่วยได้1 1บวก4เป็น5ก็ใส่5 6 7 8นะคะ ก็ใส่ไปที่5 6 7 8หลักหน่วยแล้วก็ดับที่6นะคะงวดที่ผ่านมาดับ6ที่หลักหน่วยอันดับที่6ก็จะเหลือน้อยชุดใช่ไหม จริงๆก็ดับนี้ดับแต่ว่าเอาที่แน่นอนตัวหนึ่งชัวร์ๆไง จะได้เหลือน้อยชุดนะคะ ถ้าตัดเยอะๆเปอร์เซ็นต์เสี่ยงก็เยอะเอาแค่ตัวหนึ่งก่อนนะ วันนี้ เลขออก08นะมาที่หลักหน่วย8ตัวเดียวหลัก10ไม่ถูกก็จับได้4 5แต่4กับ5ไม่มาด้วยกันนะ4 7แอดก็ไม่เล่น4 5หรอกตัดทิ้ง4 7ก็ไม่ได้เล่นนะ7หลักหน่วยดับ แล้วก็4 4 8เล่นไว้เพราะ8มีหลักหน่วยนะคะ แล้วก็6 5 6 5ก็ไม่เล่น6กับ5ไม่มาด้วยกันนะ อันนี้อธิบายให้ฟังนะคะที่เล่นเพราะ แล้วก็6 7ยิ่งไม่มาด้วยกันเลยคู่นี้ ก็6 8นะ8นี่ก็ติดไว้อยู่ สรุปอันนี้ไม่ถูกนะคะเพื่อนๆมาแค่หลักหน่วยตัวเดียว แต่เห็นว่าสูตรนี้ลองมาจับดูก็ อันนี้ไม่ถูก อันนี้ถูก อันนี้สิผิด พูดเยอะแล้วงงนะคะ ติดขอบนะคะ ขอบ ไม่เป็นไร ต่อนะคะสำหรับงวดนี้นะ16 ธันวาคมนี้นะ หลัก10 7บวก5เป็น12บวก8เป็น0 2 0ไม่มีค่านะ7 5 8บวกกันเป็น20บวกอีก4เป็น4บวก1เป็น5บวกอีก1เป็น6ได้6กับ8นะคะ6กับ8จะมาตัวไหนนะ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ พันคือ5หน่วยล่างคือ8 5บวก8ก็เท่ากับ3ก็ใส่ไป3 4 5 6นะคะ เด่นหน่วยคือ3 4 5 6วันนี้ดับล่างที่4นะคะ เพราะ5กับ6มันติดตัวเด่น เอาไว้ก่อนอันนี้ดับอันนี้ดัดไปนะ ก็จะจับชุดได้6 3 6 5 6 6 6 3 6 5 6 6ไม่ต้องเล่นก็ได้นะจะติดไว้นิดหนึ่ง8 3 8 5 8 6 8 3 8 5 8 6นะคะ ก็เป็นตัวเด่นนะสำหรับงวดถัดไป ก็ลองดูนะเผื่อจะเข้า สถิติมาให้ลงแค่นี้นะแต่ก่อนหน้านั้น งวดที่ผ่านมาหลักสิบไม่เข้าไปเข้าหลักหน่วยแต่ว่าก่อนหน้านั้นย้อนขึ้นไปอีก5 6 7 งวดนะเข้านะเข้าตลอด นะคะ สูตรนี้นะ แค่6ตัวเองเพื่อนๆเก็บเอาไว้ นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝาก ชุด ล่างตรงๆไว้นะคะให้เพื่อนๆได้พิจารณา ก็ขอให้ออกตามนี้นะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ